เชิญคุณแม่มาด้วยเนี่ยเพราะว่าแคนกับแม่มีเรื่องที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าบ้านของใครมีผู้สูงอายุอยู่ภายในบ้านเนี่ยรวมทั้งตัวคุณเองด้วย ชมด้วยวิธีง่ายๆวันนี้เลยนะครับปัจจุบันคุณแม่แคนตอนนี้อย่างที่บอกว่าอายุ หกสิบสาม ปีแล้ว คือสุขภาพโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ว่าระยะหลังวันนี้แม่เนี่ยบ่นปวดข้อปวดเข่าแล้วก็เนี่ยบ่นเรื่องนี้เยอะมากๆทำให้แคนเนี่ยเริ่มไปหาข้อมูลครับแล้วทุกวันนี้คือเราทำรายการเกี่ยวกับคุณหมอด้วยก็เลยได้พูดคุยกับคุณหมอกระดูกค่อนข้างเยอะคือทุกวันนี้นะครับคนที่เป็นโรคกระดูกโรคข้อเนี่ยมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มคนสูงอายุก็คือ ห้าสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปสิ่งสำคัญเนี่ยจริงๆโรคเนี้ยในวัยหนุ่มสาวก็มีเช่นเดียวกันนะครับคือแพทย์เขายังแนะนำว่าเราไม่ควรใช้ยาแก้ปวดบ่อยครั้งจนเกินไปอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือก่อนหน้านี้แม่เนี่ยปวดเข่าแล้วเสร็จปุ๊บก็ต้องไปหาหมอเหมือนกันให้แม่เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นไปหาหมออาการยังไงบ้าง
อ๋อแม่แม่เจ็บเข่าเนี่ยเข่าข้างข้างขวาเนี่ยนะคะ
อืม
เจ็บเข่าข้างนี้แล้วแม่แม่มีอาชีพเป็นครูไงเวลาสอนหนังสือแม่ก็ต้องยืนยืนสอนมั่งอะไรมั่งนี้แม่เวลาเปิดเจ็บเข่ามันก็เป็นปัญหาก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ไปเอ็กซเรย์แล้วก็บอกว่ากระดูกเริ่มเสื่อมแล้ว
อืม กำลังคือกระดูกเริ่มเสื่อมแล้ว
อ่ากระดูกเริ่มเสื่อมเสื่อมตามธรรมชาติของวัยนี่แหละ
ตอนนั้นที่แม่ไปหาแม่อายุเท่าไหร่นะตอนนั้น
อืมตอนนั้นยังไม่หกสิบ
ยังไม่หกสิบด้วย
ห้าอ่ายังไม่หกสิบค่ะห้าประมาณห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดอะไรประมาณนั้นอ่าแล้วก็คุณหมอก็ให้ยาแก้ปวดแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไม่ควรกิน
อ่าฮะ อืม
นะยาแก้ปวดมันกัดกระเพาะไงก็ก็เลยว่าส่วนมากก็น่าจะกินแคลเซียมหรือหรือเสริมทางด้านอาหารจะช่วยจะช่วยทำให้มันเสื่อมช้าลงอะไรแบบนั้น
อืม อืมคือตอนนั้นเนี่ย
คือไม่ได้ไม่ใช่ยารักษาไม่ได้มียาแก้ปวดมาอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นหมอเขาแนะนำหลักๆเลยคือแน่นอนแหละเรื่องของข้อเนี่ยเป็นไปตามอายุใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเสริมเรื่องของแคลเซียมเข้ามาเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบางทีแม่เขาใช้พวกแบบสิ่งที่มันนวดอะซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักอย่างเวลาดูหนังหรือเวลานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยเยอะนี่แหละครับแคนก็เลยศึกษามาเรื่อยๆจนมาเจอกับนี่เลยครับ Halyn Canxi นะครับเป็นน้ำนมเหลืองเฉพาะทางสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกและข้อก็เลยลองสั่งมาให้คุณแม่ได้ดื่มเสริมจากมื้ออาหารประจำวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารที่ครบถ้วนอยู่แล้วรวมถึงต้องให้คุณแม่ออกกำลังกายเบาๆด้วยนะครับโดยคุณแม่เนี่ยดื่มวันละหนึ่งแก้วเป็นประจำนะครับนม Halyn Canxi นะครับจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเป็นประโยชน์อย่างมากในวัยผู้ใหญ่ที่ร่างกายมีอัตราสร้างฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ฟื้นฟูร่างกายลดน้อยลงแล้วนะครับและเป็นผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพเรื่องของการเคลื่อนไหวเวลาเดินหรือว่าขึ้นลงบันไดเนี่ยจะได้มั่นใจมากขึ้นเสริมความยืดหยุ่นในกระดูกและข้อตั้งแต่วันที่แม่ได้ลองดื่ม Halyn Canxi นะครับร่วมกับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยก็ดูแม่ก็ happy ขึ้นหลังจากดื่มนมมาได้สักระยะเนี่ยก็เห็นว่าแม่ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ตัวพวกที่ต้องนวดเข่าแหละอาจจะมีบ้างครับแต่ว่าน้อยลงกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วการเดินเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าแม่เนี่ยเขาสดชื่นมากขึ้นนี่แหละฮะแคนก็เลยแนะนำให้แม่ลองดื่มดูนะครับถามแม่ดีกว่าเป็นยังไง
อ๋อตรงตัวนี้พอน้องแคนแนะนำให้เอามาให้แม่ดื่มนะคะ แม่ก็ดื่มนมวันละแก้ว
อืม
ดื่มนมวันละแก้วเป็นประจำทุกๆวันนะเพราะว่าเห็นมีแคลเซียม ก็เป็นการเสริมแคลเซียมอะไรเงี้ยแล้วก็รสชาติก็อร่อยนะมีความหวานพอดี
อืม
มันไม่หวานมากเกินไป
อืม
แล้วก็ไม่คาวที่สำคัญคือไม่มีกลิ่นคาวค่ะ
จริง เพราะเวลาเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ต้องชงเนี่ย ถ้าเกิดคาวขึ้นมาเนี่ยแม่ก็จะแบบไม่ไม่ไม่กินเลย แต่นี่คือรสชาติดีมากๆ เพราะฉะนั้นครับสุขภาพเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะทำทุกอย่างได้ และก็มั่นใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีสุขภาพดีนั่นเองครับ Halyn Canxi นะครับประกอบไปด้วยสารอาหารทองคำหายากมากกว่า ห้าสิบ ชนิด มีแคลเซียมครับที่ช่วยบำรุงกระดูกข้อนะฮะแล้วก็ฟัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความไว้วางใจ และก็แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในอุตสาหกรรมนะครับนม Halyn Canxi นั้นดื่มได้ดีมีประโยชน์ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นครับการดูดซึมแคลเซียมของร่างกายของเราเนี่ยมันจะลดลงไปตามอายุ นอกจากแคลเซียมที่ได้รับจากมื้ออาหารในทุกๆวันแล้วเนี่ยซึ่งอาจไม่เพียงพอครับนมเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยเสริมแคลเซียมได้ดี อีกทั้งกินง่ายเพียงแค่ชงดื่มวันละหนึ่งแก้วเท่านั้นเองครับนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชงนะฮะ Halyn Canxi ให้คุณแม่ได้ดื่มกันนะครับ คือวิธีการชงเนี่ยไม่ยากครับ ก็มีน้ำมาแก้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็การชงเนี่ยจะชงว่าเขาจะมีช้อนอยู่ด้านในให้ครับห้าถึงแปดช้อนนี่ประมาณนี้นะฮะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เราห้าช้อนนะ ห้านะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็คนลงไปครับ ปึ๊บ น้ำอุ่นๆ ใช้ skill ในการคนกัน
อืม
อืม หอมครับ อ่ะ ให้แม่ลองฮะ
อืม
เออ หอมนะ
อืม ก็ไม่มีกลิ่นคาวดีค่ะ
โอเค เป็นไงบ้าง
อืม รสชาติรสชาติดี
อือฮึ
แล้วก็ไม่หวานมาก
อ่าฮะ
นะกลมกล่อมกำลังดีอร่อยค่ะ
ครับ อร่อยบอกแล้ว
อืม กินใหม่
แคนชงแบบน้อยไปใช่ไหม?